สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
สวัสดีค่ะ
หลังจากไปทำบุญมาครับ อันนี้เสียยังไรสดบ่
ไก่บอกเพิ่นเพราะว่าเสีย
โพสต์บอกก็ได้โพสต์ลงในเพจได้ยัง
อันนี้พี่เตยว่า
ถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงก็ได้
พี่เตยว่ามัน pre-order
อ๋อก็บอกว่า pre-order สั่งตามจำนวน
เนี่ย
ว่ามันได้สติกเกอร์นำพอ
มื้ออื่นเช้าออกเดินทางครับ
สิได้ไล่ในสองพอ
เปลี่ยนกระเป๋าใหม่
ยังกระเป๋าเป๋าไปไม่ไปจ้าพี่น้องโอ๊ย
กระเป๋าเก่าขาดครับ เร็วๆหน่อยๆเร็วๆ
นั่นไม่ได้ออกกำลังกาย
เอาฮอนด่างน้ำตัวออกกำลังกายมึงเอาเออตัวเออ เออสั่นตัว
มันคนหย่อให้อัน
เออสั่นตัว
วะไม่เป็นบ้าย่องปานนั้นเลย
เอออันนั้นละอันนั้นละ ออกกำลังกายครับ ยามแลง กำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ ออกกำลังกายเมื่อยๆแล้วก็ลงไปกินข้าวแซ่บๆบัดนี้ ลดยากอยู่ดอก
เลิกงานจีดอกโอ้ยให้กำลังใจ
<laughs>
รถบนรถแต่สร้างไว้เดี๋ยวนี้ให้แต่สุขภาพดี
เออ
อ้วนบ่เป็นหยังบ่ให้เป็นโรคเป็นภัยก็พอ
ได้
มา
อ้วนก็บ่ยากใครได้อยู่
แม่นบ่
เห็นบ่
เอา
คุณหัวใจเต้นแรง
โอ้ยอดมากซาร่า
สุดยอดมากคุณซาร่า
แปดสิบสาม
ซาร่า
แปดสิบ
สวัสดีค่ะ สวัสดีบอยที่ทางไลฟ์ต่อๆเด้อค่ะเด้อเดี๋ยว เขาแล้วคอมเมนต์หลายๆด้วยจ้ะ
ไปรอบนี้กรุงเทพมื้อหนึ่งแล้วก็สระบุรีครับ
เอา
โอ้ยไม่ ย่างเอาดีกว่า
สวัสดีจ้าลูกสาวสวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีป้าหน่อย
เดี๋ยวลงไปเฮ็ดกับข้าวก่อน
สวัสดีค่ะ
แล้วไปเมนูหนึ่งแล้ว
ทุกคน
ไม่ได้รู้แน่
แกงหน่อไม้
แค่น้องมา
แกงหน่อไม้นี่ขาดบ่ได้ครับ ต้องมีขาดบ่เกินมื้อสองมื้อ แกงยามใดแซ่บยามนั้น โอ้ ออกมาข้างนอกคนละอย่างกันเลยครับ ร้อน บรรยากาศยามค่ำครับ โอ้ ยังมีเสียงนกกระเหว่าฮ้องอยู่ครับ ไปเฮ็ดกับข้าวก่อนครับ เฮ็ดแล้วไปเมนูหนึ่งแล้ว ยังสิเหลืออีกหลายเมนูครับ มื้อนี้ กินข้าวแล้วก็พักผ่อนพรุ่งนี้เดินทางแต่เช้าครับ พอชิตาไปจะได้ล่ะ
ไม่หนุกเลย
เที่ยงคืนสิแล้วบ่นี่
อืมไม่หนุกเลย
บ่ <laughs> โอ้เซียนเป็ดมื้อนี้ช่วงนี้แอนแท็กแอนแท็กมากก็เลยหันมาทางพี่ก่อน
ไม่หนุกเลย
<laughs> บ่นุกเลยบ่มันมันไงมันบ่คือเนื้อเนาะเนื้อมันซอยกินเลยเนาะ
อืม นี่ต้องปรับโอ้อารมณ์หลาย
โอ้หลายอย่างซอยมุมเลือดโลดตัวนี้มันก็กินบ่ได้แอนแท็กอยู่เสี่ยงอยู่เมนูก็มี
ทำเนื้อมันยิ้มแล้ว
แต่เนื้อเรียบร้อยแล้ว
อิ่มแล้ว
แล้วไปเมนูหนึ่งแล้วครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วหนึ่งเมนูขาดบ่ได้เลยครับโอ้สีสันครับหน่อไม้ใหม่ๆครับอ่อนๆนี่อีกหนึ่งเมนูแล้วก็ยังเหลืออีกเมนูหนึ่งครับตัวนี้ที่เด็ดเลยครับมื้อนี้หมูป่าจากพ่อภัทรวุฒิตั้งแต่พุ่นนะครับว่านได้กินหมูป่าแท้ครับนี่สังเกตขนขนสามเส้นนี่ของแท้ครับมีแต่หนังกับเนื้อครับมันบ่มีนี่ครับของแท้เลยตอนนี้รอให้ละลายก่อนผัดหมูป่าแล้วก็อีกหลายอย่างแต่ว่าเมนูเป็ดน่าจะบ่ทันครับน่าจะแช่ตู้เย็นไว้ก่อนเมนูเป็ดน่าจะบ่ทันเนาะพอชิตาเนาะถ้าทันก็ตีหนึ่งตีสองหมดแล้วเนาะ
นอนซะ
นอนดีกว่าถอนขนแช่ตู้เย็นไว้ก่อน
ไม่หนุกเลยอ่ะขันเนื้อยิ้มแล้วก่อน
แค่เนื้อเรียบร้อยแล้วอ่ะโดบรรยากาศยามค่ำคืนครับโอ้มื้อนี้เดือนแจ้งอยู่ตัวนี้เดือนแจ้งครับเกือบแจ้งคุณโดโดลาดตระเวนตรวจสอบมีหยังเข้ามาบ่เอาแค่สองสามเมนูกับพ่อพอจิตาตัวนี้นี่บ่ได้ดอกถอนซื่อๆถอนล้นไว้ก่อนเดี๋ยวกลับมาจากกรุงเทพก่อนค่อยว่ากัน
นี่มือสมัครเล่นเนี่ย
เบิ่งทรงแล้วคือสิบ่ต่ำกว่าตีสามล่ะตอนนี้จักโมงแล้วนี่ทุ่มหนึ่ง มื้ออื่นพ้อกันอยู่ข้างโลตัสมีนบุรีครับ อย่าลืมครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกหม่องทุกบ่อนครับ เขตกรุงเทพมี มีมื้อเดียวครับรอบนี้ แล้วก็สิมาสระบุรี สระบุรีแล้วก็ลงมาพี้ล่ะครับ เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมครับ ภาพยนตร์คายอ้อ พร้อมกันทั่วประเทศ บรรยากาศที่เงียบสงบ ยามคืนก็ไคแหน่อยู่ครับ ยามกลางวันก็อุณหภูมิช่วงนี้ร้อนแรงครับ ออกนอกบ้านบ่ได้เลย เหงื่อไหลเป็นน้ำเลย ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนครับ ฝากพี่น้องกดติดตามแหน่เด้อครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ทางเพจเป็นพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ มื้อเช้าทีมงานออกเดินทางแต่เช้าครับ ประมาณเจ็ดชั่วโมง ถึง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ สุขภาพแข็งแรง สู่ผู้สู่คนครับ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาครับ สวัสดีครับ